ก็ได้จากข้าวนึงไม่กินข้าวงง นาแลเป็นแต่เต้าเมื่อนี้กินปลาส้ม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 ใส่พริกเยอะๆ ข่อยมักเจ้าอีหลีข่อยมักเจ้าอีหลีเพราะข่อยเห็นหีเจ้ามาแต่น้อยกระปูดองยำ กระปูดอง บัว หอมหัว สีขาวสีแดง ที่ยังก็กินมันหลดขอให้เป็นหอมนะพี่น้อง หอมไส้หอมขัวบัวพี่น้องบัว แซ่บคักแซ่บเนี่ยพี่น้อง บักกระต่อ จำพัดตาปลามาที่ไหนแม่ง หาทางดังเลย ปลาแดกใส่ก่อนจักหน่อย จักบกสองบก พริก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  หอมแดง ขอโทษนะวันนี้นั่งข้างบน บนนั่งข้างล่าง เส เพลงลาวเพลงไทยก็คือกันเนาะเพลงลาวเพลงไทยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยฟังเพลงนี่มาข่อยมักเจ้าอีหลีแม่ไปอาบน้ำเล่นโอ้ย ฝนตก สมัยเป็นเด็กน้อยฝนตกเล่นโป่ไปอาบน้ำ ทงไฮทงนา คำบางคำมันเป็นภาษาอีสานต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้หยาบคายนะ เราประเพณีเฮาเคยบอกมังสั่นโอเซซิกแรตเมสวนขอนแก่นอุบลอุดรแซ่บหลายพี่น้องแซ่บคักแซ่บเนี่ย ตอนจบเด้อฟาดแมงมันตายคาขิงซิ่งตั้งนั่งพี่น้องเอาขี้มูกแตกของเค็มเขาอยากกินหลายมันบวมกินผักครับอารมณ์ดี ของทอดกินหลายกะหงุดหงิดหาหุ่นก็ดี ไม่รักฉันไม่วะมักกินผักเนี่ยแต่แล้วจุ๊บๆกดไลค์กดแชร์ให้ฉันด้วยนะดูฉันน่ะรู้ไหมเดี๋ยวฉันหัวเราะอีกทีหนึ่ง